สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งเพชรยนต์ฮะวันนี้ผมมีรถเอ่อ New Camry สองจุด ศูนย์ จี เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะนะเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน ซีซี นะฮะไม่เคยติดแก๊สติดก๊าซนะฮะคันนี้เป็นรถผู้บริหารใช้งานมือเดียวนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลพี่นะครับใช้งานน้อยมากนะรถแค่ล้างเฉยๆนะฮะยังไม่ได้สปาไม่ได้เก็บงานนะครับสวยใสบางเดิมขนาดนี้นะครับใครสนใจคันนี้นะครับติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบให้จบนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยราคาดีด้วยนะฮะเปิดราคามาเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะฮะรายได้ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ออกคนเดียวได้แล้วครับพี่นะครับคันนี้ได้สวยใสบางเดิมนะครับ จริงๆนะกุญแจสำรองก็ครบนะฮะเช็คระยะ service ศูนย์นะครับสวยใสอย่างนี้พลาดไม่ได้พี่ใครสนใจจะจับจองนะฮะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม ด่วนได้เลยนะฮะหรือว่าต้องการดูรายละเอียดของตัวรถก่อนติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะเดี๋ยวพาชมรายละเอียดตัวรถเนี่ยรอบคันเลยนะฮะนี่ฮะรถเข้ามายังไม่ได้สปานะฮะแค่ล้างเฉยๆยังไม่ได้ คิว ซี อะไรทั้งสิ้นนะครับพี่ยังสวยใสน่าใช้ขนาดนี้นะฮะ ใครสนใจนะครับรอชมนะก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยพี่นะฮะนี่ฮะคันนี้นะโคมไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะ แบบนี้เลยนะ คันนี้ไมล์น้อยนะครับนี่ฮะ สวยๆใสๆนะฮะ นี่นะครับลูบไปไม่มีสะดุดนิ้วสะดุดมือนะฮะกระจังหน้าได้เป็นสีดำสีเดียวตัวรถเลยนะฮะเนี่ยโคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวาเนี่ยนะครับไม่กรอบไม่แตกไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะฮะแท้เดิมโรงงานนะฮะ เรามาดูที่ไฟตัดหมอกนะฮะด้านล่างนะเป็น แอล อี ดี นะกระจังหน้าเนี่ยเขาเป็นเทาดำนะฮะ นี่ครับเราดูชายกันชนนะ ไม่มีคูดไม่มีเบียดเลยนะ ถ้าชนก็ อืมแย่อยู่นะเพราะว่าเขามีตัวเซ็นเซอร์กระยะจอดด้านหน้ามาให้เสร็จสับนะพี่นะฮะนี่ฮะ ทางซ้ายและขวานะดูดิสวยใสบางเดิมขนาดนี้นะฮะ เอาครับ มาดูส่วนฝากระโปรงนะ ลูบไปเช่นเดียวกันพี่นะฮะ ไม่มีสะดุดนิ้วเลยเหลี่ยมสีสันตัวรถบางเดิมนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มด้วยนะฮะสวยใสเดี๋ยวสปาทำความสะอาด ขัดเคลือบให้อย่างดีเลยนะเงาฉ่ำๆเลยนะฮะอ่ะ ไปเดี๋ยวไปรับชมภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาไปรับชมกันต่อนะพี่นะนะครับให้ดูโดยรวมก่อนนะนะฮะนี่ฮะ บางเดิมแน่นอนพี่นะครับการันตีเลยนะหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะครับใสๆนี่ฮะกริบๆเลยนะ ซอกประตูเอ่อซอกแก้มนะฮะน็อตแก้มนะนี่ฮะ ไม่มีร่องรอยการไขนะแต่เข็บเดิมสวยๆนะเห็นไหม นี่ฮะชัดๆนะเม็ดองเม็ดอาร์คคมๆเลยนะฮะซีลอ่อนนะครับ เดิมจิกง่ายๆนุ่มๆแบบนี้นะฮะไม่มีไม้ค้ำฝากระโปรงนะได้เป็นโช้คนะฮะ ขึ้นได้สุดนะโช้คไม่ปีไม่แตกนะฮะติ๊กเกอร์กันกระแทกนะติ๊กเกอร์ใส่ยังอยู่อยู่เลยนะฮะเห็นไหมรูพรมกลมสวยทุกช่องทุกรูนะฮะไม่ผิดรูปผิดร่างนะเนี่ย ติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะทางคำเตือนติ๊กเกอร์น้ำยาองค์น้ำยาแอร์นะฮะอยู่ครบหมดเลยนะฮะ สวยใสบางเดิมแบบนี้เลขไมล์เก้าหมื่นโลนะฮะสนนราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน พี่นะครับ นี่ฮะกระโหลกโช้คนะฮะปั๊มนูนเม็ดองค์เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบหมดเลยตะเข็บสวยๆนะฮะ มารายละเอียดถัดมาโคมไฟหน้าแท้เดิมนะฮะ อ่า กันหม้อน้ำด้านหน้านะนะฮะ หมุดพลาสติกไม่มีร่องรอยการแกะการงัดแงะนะฮะไม่มีเสียงกรอบแกรบแน่นอนนะฮะ นี่ฮะซ้ายขวาพี่นะฮะ สวยๆนะฮะ นี่ เราดูตัวเครื่องนะฮะ เครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันนะครับฝาเสื้อสูบไม่โก่งน้ำไม่ดันแน่นอนนะฮะไม่มีเปลี่ยนซีลเปลี่ยนประเก็นมานะแห้งๆคลีนๆรถไม่ได้สปาเลยนะสวยใสแบบนี้นะฮะพลาดไม่ได้นะฮะ mark คิว ซี แต้มเดิมแต้มสีตรงจุดตรง mark อยู่ครบนะฮะนี่แม้กระทั่งตัวสาย หม้อน้ำเนาะนะฮะยังอยู่ครบอยู่เลยนะฮะอ่ะดู ฉนวนกันความร้อนครับไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นี่กริบเลยนะฮะ นี่ครับหน้าไม่มีโดนมาแน่นอนพี่นะคันนี้นะครับการันตีนะอ่ามาดูด้านข้างนะฮะล้อแม็กอัลลอยขอบสิบหกนะฮะดิสเบรกสี่ล้อแอร์แบ็กเจ็ดใบนะยางได้เป็น Bridgestone นะปียี่สิบสองดอกยางยังหนาๆลึกๆนะเพียงแต่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้สปานะฮะเตรียมสีสันตัวรถด้านข้างนะฮะ นี่ฮะ แค่ล้างมาเฉยๆนะพี่เงาฉ่ำๆเลยนะ นี่ฮะชายประตูด้านล่างนะฮะไม่ค่อมไม่เบียดนะ นี่มาดูกันต่อนะฮะกระจกแท้เดิมรอบคันนะฮะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะ ด้านข้างมีคิ้วโครเมียมนะ คาดทางบนทางล่างนะฮะ จากหน้าไปท้ายสุดเลยนะฮะกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ข้างหูกระจกนะพร้อมกับตัวแถบโครเมียมมาให้เสียบสับนะฮะมือเปิดก็ได้เป็นโครเมียมนะครับพี่นะฮะ มา นี่ครับ โอ้ยเราดูดินะฮะ ประตูนะฮะ ออโต้ทุกบานนะพี่นะนะฮะเป็น one touch กดขึ้นลงครั้งเดียวนะฮะกดขึ้นลงครั้งเดียวนะฮะชายประตูนะฮะซีลเดิมตะเข็บเดิมสวยๆนะมีไฟส่องพื้นส่องเท้านะกำกั้งกำคืนนะฮะลงรถนะเจอแอ่งน้ำเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะนะหรือว่าเจอสัตว์มีพิษนะปลอดภัยนะครับเนี่ยซอกประตูสวยๆนะครับซอกประตูสวยๆนะฮะน็อตไม่ขยับนะฮะบางเดิมเลยสครับเพจนะฮะ สแตนเลสแล้วก็ตา ประทับตาแคมรี่มาให้เสร็จสับนะแผ่นพลาสติกยังไม่เอาออกเลยพี่นะฮะนี่ฮะ อ่าได้ผ้ายางนะฮะ ได้ผ้ายางเข้ามานะฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะนะครับเบาะเป็น bucket seat นะฮะมีรูระบายความร้อนนะทั้งที่นั่งแล้วก็พนักพิงนะฮะนี่ฮะรถยังไม่ได้สปานะเดี๋ยวสปาอ่าซักเบาะซักพรมดูดฝุ่นให้นะครับอ่ามาดูกันต่อนะฮะเสาบีนะฮะ สติ๊กเกอร์มอกนะฮะแผ่นเพจนะฮะตรงรุ่นตรงปีนะสองศูนย์หนึ่งเก้านะแผ่นเพจไม่พับไม่ยับไม่งอนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะการติดใหม่นะฮะหัวน็อตสวยๆคมๆแบบนี้นะฮะ โครงสร้างเดิมโครงสร้างดีมากพี่คันนี้นะฮะและเลขไมล์เก้าหมื่นโลนะฮะ โอ้นะมาดูสีหลังคา นี่ฮะ สีหลังคาไม่ลอกไม่ร่อนไม่ซีดไม่จางนะ รถผู้บริหารน่าจะมี ช่องจอดประจำตำแหน่งอยู่แล้วเนาะนะฮะ สวยใสบางเดิมนะมา ไปกันต่อนะฮะ นี่ครับได้ไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนพี่คันนี้นะราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะฮะ นี่ฮะ โอ้สวยใสบางเดิมนะมีม่านนะฮะมาให้เสร็จสับเนาะเนี่ย สครับเพจนะแผ่นพลาสติกไม่แกะออกสักที่เลยนะฮะมีแอร์หลังนะฮะ พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี นะฮะ เบาะฟูๆตึงๆทุกที่นั่งนะฮะไม่มีปีไม่มีแตกนะฮะ นี่ครับสวยใสบางเดิมนะฮะ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ นี่ไปดูต่อด้านท้ายนะฮะด้านท้ายโคมไฟท้ายแท้เดิมนะนะสวยนะโคมไฟท้ายเป็นเอ่อ นี่ครับ แอล อี ดี Light Getting นะครับนี่สวยนะเวลาเบรกกลางค่ำกลางคืนนะครับ ด้านท้ายนะมาดูกันต่อนะดูที่กระจกก่อนนะ กระจกแท้เดิมนะไล่ฝ้าหลังปัดน้ำฝนหลังนะฮะ อยู่ครบนะฮะไฟเบรกดวงที่ปัดน้ำฝนหลังไม่มีไฟเบรกดวงที่สามนะฮะนี่นะโคมไฟท้ายก็แท้เดิมนะครับด้านท้ายมีเซ็นเซอร์กระยะถอยมาให้สี่จุดนะพี่นะฮะเป็นแบบฝังเนาะนะฮะนี่ฮะ ไม่ชนแน่นอนนะ ไม่พอนะ เขามีกล้องถอยนะฮะอยู่ตรงป้ายทะเบียนนะนี่ตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ ตัวอักษร Camry อยู่ตรงกลางพร้อมกับตัวโลโก้ Camry นะฮะ เปิดฝาท้ายนะ โอ้สวยใสบางเดิมไหมนะฮะ นี่ฮะ ใครสนใจเนี่ยติดต่อสอบถามนะฮะนะเพราะว่ามีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาดูรถเนี่ยเยอะแยะเลยพี่นะอันนี้ผมอยู่ในสต็อกของเพชรยนต์เรานะนะฮะไม่มีพื้นที่จริงๆนะเติมสต็อกให้เต็มๆนะฮะ ฝาโปร่งท้ายนะซีลอ่อนเดิมนะฮะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะฮะอยู่ครบหมดเลยพี่นะไม่มีขยับเลยน็อตนะครับ นี่ฮะหมุดพัดตรงพลาสติกนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะนะครับ ท้ายมาดูพรมสะอาดสะอ้านนะครับ นี่แม่แรงเครื่องมือมีให้ครบเสร็จสรรพนะ ซีลทางมะพร้าวนะฮะคนละสีกับตัวถังนะฮะปั๊มนงปั๊มนูนอยู่ครบตะเข็บเดิมสวยๆนี่นะครับล้อยางอะไหล่นะฮะเป็น full size นะ ลายและขอบเดียวกันกับตัวติดรถนะฮะ นี่ครับ สวยใสบางเดิมเลยนะ รถยังไม่ได้สปาทำความสะอาดแค่นั้นเองพี่นะฮะ นี่ดูดิคราบ ฝุ่นคราบอะไรเนี่ยเต็มเลยนะฮะ รถเนี่ยที่ที่สกปรกส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้าไฟแนนซ์เขาได้มาเนี่ยเขาไม่ได้เราไม่สามารถที่จะเอารถออกมาได้เลยนะพี่นะต้องรอนะฮะไฟแนนซ์เขาจะเก็บไว้ในสต็อกของไฟแนนซ์เนี่ยประมาณ สามถึงหก เดือนนะเพื่อเคลียร์นะ เพื่อเคลียร์ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบอะไรภายในเขาเนี่ยนะฮะต้องไปจอดตรงนั้นพวกฝุ่นอะไรเนี่ยมันก็เกาะนะครับ มีเต็มนะ รถไม่ขยับเลยนะไปจอด นี่ครับสวยใสบางเดิมพี่คันนี้น่าใช้มากนะครับ ได้บางเดิมรอบคันนะ โอ้โหนะฮะรีวิวไปนี่แบบ สวยจริงนะฮะ ม่านนะมีให้ ล็อกดงล็อกเด็กนะฮะ นี่ อูฟูตึงๆทุกที่นั่งนะครับ ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะม่านหลังไฟฟ้านะม่านหลังไฟฟ้านะปิดปิดสามด้านเลยนะ ประตูสองฝั่งแล้วก็ท้ายนะฮะ เป็นไฟฟ้าเนาะ อ่ะมาดูที่ฝั่งคนขับนะใช้งานเยอะสุดแล้ว มีตัว blind spot นะฮะนะเตือน เอ่อเปลี่ยนเลนนะเตือนจุดอับด้านข้างนะทั้งซ้ายและขวานะครับ อ่ะ แผงประตูคนขับนะใช้งานเยอะสุดแล้วนะฮะเนี่ยเหลือแค่สปาทำความสะอาดนะไม่ได้ เอ่อ ลอกนะพี่นะมันฝุ่นคราบฝุ่นนะฮะออโต้ทุกบานนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามี memory seat ให้ สองจุดสอง ตำแหน่งฮะดีเลยนะฮะ กดเพื่อบันทึกจำนะฮะเวลาจะใช้งานทีก็ เขาจะปรับตามที่เราเซตไว้นะฮะนี่ฮะ scuff plate นะครับ มลงหัวน็อตนะฮะ สติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์เติมลมยางนะฮะ เบาะไฟฟ้าคนขับนะฮะไม่มีปริไม่มีแตกนะมีดันหลังให้ด้วยเสร็จสรรพนะเป็น bucket seat โอ้โหเบาะฟูๆตึงๆนะครับ พวงมาลัย multifunction นะฮะมี cruise control นะฮะนี่เป็นปุ่มสตาร์ทนะมีตัว traction control กันลื่นไถลนะฮะแล้วก็ auto off แล้วก็สั่งเปิดฝาท้ายได้เปิดฝาถังนะเป็นปุ่มสตาร์ทเนาะไฟหน้ามีระบบไฟออโต้นะฮะ เอ่อเลี้ยวขึ้น อาคารนะฮะลงอุโมงค์เนาะกลางวันสายตาผ้ามัวนะเบียดชนขอบไหลทางชน barrier อันนี้เขาเปิดให้อัตโนมัตินะฮะ นี่ครับพวงมาลัย multifunction นะคำสั่งเสียงนะฮะปัดน้ำฝน auto นะฮะมีมาให้เสร็จสรรพนะฮะจอ touch screen แท้เดิมนะฮะมี navigator นะฮะแอร์ auto นะฮะมีฮีเตอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะฮะมีตัว wireless charge นะนี่นะฮะ wireless charge นี่ฮะดันออกมานะพร้อมกับตัวสวิตช์ปิดเปิดนะฮะได้ด้วยนะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ถุงนะฮะมีโหมดสปอร์ตนะสามารถ change เกียร์ได้นะฮะ ฐานเกียร์นะเป็น piano black นะฮะนี่ดำเงา มีช่อง วางแก้วน้ำ มีเบรกมือเบรกโฮพนักเท้าแขนบุนวมหุ้มหนังนะฮะขนาดใหญ่เลยนะเปิดมาเนี่ยกระเป๋าคุณผู้หญิงเนี่ยนะฮะใส่ได้สะดวกสบายเลยนะยังไม่พอนะฮะเนี่ยกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ นี่ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะฮะถุง พลาสติกคลุมม่านมันแดงยังไม่ออกเลยนะ นี่ครับรถผู้บริหารใช้งานนะครับสวยใสน่าใช้นะครับอ่ะมาผมทวนให้นะครับคันนี้นะฮะ New Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า นะฮะเลขไมล์ เก้าหมื่น โลสนนราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะฮะใครสนใจ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับอยากให้โทรหรือ add ไลน์ดีกว่านะผมตอบได้เร็วกว่านะฮะเพราะว่าถ้าคอมเมนต์ผมไปตรวจไปตอบวันละสามช่วงเวลานะฮะบางทีอาจพลาดนะฮะอาจจะไม่ทันเพราะว่า น้องๆที่ร้าน เซลล์เนี่ยสี่สิบคนพี่นะขายออนไลน์ทุกคนนะ มีจอง ปาดกันไปปาดกันมาทุกวันนะฮะอยากให้โทรหรือ add ไลน์ผมตอบได้เร็วกว่าแน่นอนนะครับก่อนจากกันยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวนะครับ เพราะว่าผมอัปเดตคลิปให้ทุกวันเนาะเผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจจะได้ทักทาย เข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับโอเค วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับสวัสดีครับ